อื่นก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมเราก็ไปเลยในรอทำไมใน เน้นมัน อือหือเปิดเข้ามาก็ ใส่กันยับแล้วโอ้อะไรเพื่อน รอเหรือรอเวลาเหรือรอคน รอคนครับห้องยังไม่เต็มครับห้องยังไม่เต็มโอ้ย ใส่เดียวเลยใส่เดียวได้หมดโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้จับไว้ จับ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  อืม จับสักหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห อ่าได้อะไร ได้อะไรเนี่ย มันใช้ยังไง โอ้ยิงยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อระเบิด โอ้ ยิงผิดที่ เดี๋ยว โอ้ยติดอีก โอ้ยมันต้องยิงตรงนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขออาวุธก่อนขออาวุธก่อนหาอาวุธก่อนนี่ ซ่อมมหาอะไรแล้ว เยี่ยม เอาดีเอาดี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 คิดว่ามีปลาแซลมอนแล้วจะชนะเราเหรอเธอคิดว่ามีปลาแซลมอนแล้วชนะเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่จะซ่อมเดี๋ยวไปโดนอะไรอ่ะ ซ่อมหมาอะไรหน่อยไหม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  ซ่อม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 เรียบร้อย ซ่อมมาหาอะไรหน่อยไหม อุ้ยตุ๊ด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 เหี้ยเรียบร้อยครับผมอะไรวะเนี่ยเอ้ย ไหนขวา หาอาวุธก่อนนี่ไง
My home.
โอ้โดนทุกคนโดน โดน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  ไอ้อาวุธไม่มีก็ใส่เดียวเลยนี่นี่โอ้ไม่รอดโดนอะไรระเบิดโอ้โหแหลกลานเลยโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้บัฟเพื่อนนี่หว่าเดี๋ยว
I shall vanquish you on behalf of the stars.
โอ้เพื่อนล่วง
But yeah, it's way harder to use than a
เรียบร้อย ไหนเพื่อนน่ะเพื่อนเราบัฟเพื่อนเออเราบัฟนายเพื่อนเออใส่มาเลยเพื่อนเยี่ยม เราบัฟเลยเราบัฟเพื่อนแบบโหดไปเลยเอาเรื่องนี่ไงล่ะ บัฟเลยเพื่อนตัวเริ่มเลยเพื่อนไป เอามันเพื่อนเออเราบัฟเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหน โอ้โห เดี๋ยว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 เอาวันนี้เอาวันนี้วันนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวเจ็บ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  อุ้ยปาทิ้งทำไม ปาโอ้โหไม่รอดโอ้โหโดนเลเซอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวที่บับอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บับที่ยิงระเบิดมา
Why is summer only once a year?
เดี๋ยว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  เออ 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 เอาดิ ยิงแบบรัวๆเลย เออเดี๋ยวเจ็บเหรียญเจ็บเหรียญต้องหูมี sniper ปาทิ้งปาทิ้งปาทิ้ง sniper บูมแรงยิงยังไงล่ะเดี๋ยว วางท่อน้ำทิ้งก่อน เออบับท่อน้ำทิ้งไว้นี่ เอาไปเลย นี่เอาดิมาไม่ได้นี่นาย เอาปาทิ้งมี ซี พี ยู แล้วคน ซี พี ยู ใช้ไม่เปลี่ยนเอาไว้ก่อนไหน ไหนอาวุธอยู่ไหน เดี๋ยว ยิง ยิง ยิงโอ้โห ยิงโอ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปาระเบิดเลย โอ้นี่ไงระเบิด ระเบิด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  ยิง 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 ยิงโอ้ยระเบิดหมดทุกคนเดี๋ยวนี่ นี่ โอ้นับแล้วโอ้ใครชนะ อ้าวเราแพ้นี่หว่า อ้าวเราแพ้แต่เราได้ขึ้นบัลลังก์เว้ยเฮ้ย เอาไปดี กดไลค์ให้กดไลค์กดไลค์อ่ากดไลค์ให้ทุกคนเอาไปเดี๋ยว เออ โอ้โห มาไหนต่อเลยรออะไรไป มาด่านเดิมตีนทอง ด่านตีนทองไหนไหนโอ้โห ต่างประเทศด้วย ต่างประเทศจริงหรือเปล่าไหน อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ย อันนี้ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยวดีเพื่อนเพื่อนจะจับเราทำไมเพื่อน เอาไปอยู่ในน้ำซะ โดนไฟฟ้าช็อตอีกเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรกันเวียน เราจับเพื่อนจับ <coughs> อืม อะไรเขาคอเนี่ย มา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  เฮ้ยเอาเลยอุ้ย เฮ้ยเอาไม้นี่เลยแม่เซลฟี่ยังโหดเดี๋ยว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 ต้องมีตัวไหนต้องมาฝั่งนี้เนี่ยนั่นไง เอาเรื่อง ไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ นายจะล่วงเพราะไม้เซลฟี่นี่เลยเอ้ยมาดิมาดิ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 โจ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 นี่โจเลยล่วงไปหนึ่งเจอไม้เซลฟี่มาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเรียบร้อยอุ้ยไฟไฟเผาอู้นี่เรียบร้อย เรียบอุ้ยวาร์ปมีวาร์ปนี่นี่นี่ไม้เซลฟี่ก็โหดนะทุกคน ตามเก็บให้หมดอุ้ยติดติด นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้เซลฟี่อย่าอุ้ยทุกคนทุกคนอย่าให้เขาใช้ได้นี่โอ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดบางเพื่อน นายจะไปยกถังแก๊สทำไมล่ะเพื่อนเอ้ย เรียบร้อยบูมแมลง เอาแล้วโดนช็อตอีกแล้ว โดนช็อตกันหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยตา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 ยนี่นี่บูมแมลงมีบูมแมลงมี บูมแมลงมีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เซลฟี่มีนี่ถ่ายรูปเลย นี่กดติดวิญญาณเลยไหมล่ะนี่กดติดวิญญาณเลยไหม นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดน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 บังคับให้เต้นโดน เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนกินกินกิน บูมแมลงบูมแมลงเก็บเหรียญเพื่อนนี่ไงเพื่อนเก็บเหรียญเพื่อนเพื่อนเก็บเหรียญเลย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังถือเข็มฉีดยาทำไมจ๊ะถือเข็มฉีดยาทำไมน้องหมวย น้องหมวยน้องหมวย น้องหมวยอุ้ยอุ้ยลื่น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  ถึงจะลื่นก็ไปได้ โอ้โหโดนลุมแล้วทุกคนโอ้โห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 อ้าเอาดิเอาดิเอาดิคิดคิดว่าหลบในป่าจะรอดเลยทุกคนนี่ซ่อนในป่าเลยนี่ เราเล่นในป่าเลยเราแคมป์ในป่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน เอาเลยเพื่อนนับเวลาถอยหลังเลยเพื่อนเอ้ยสู้เขาเพื่อน อันนี้โอ้โห เก็บเหรียญมาตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเหรียญกัน โอ้โดน อุ้ยเราโอ้ย อ้าวปืนน้ำแข็ง เก็บเหรียญก่อน นี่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  นี่ เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนไปเฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อน เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บปึ้งปึ้ง ปึ้ง เอ้ยเรียบร้อย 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 เจ็บเหรียญทุกคน ทุกคนเจ็บเหรียญ เอ้ย เอ้ย
Try this bouncer grenade.
เรียบร้อยโอ้โหเกือบเกือบเกือบ เอ้ยเก็บร่วงเหมือนกัน เรียบร้อยเดี๋ยว เฮ้ยสัตว์โอ้โหไปสับเขาหลอก <laughs> สับเขาหลอกไม่ทัน อะไรกันนี่ทำไมสับเขาหลอกไม่ทันวะ โอ้ยอาวุธไปไหน อาวุธอาวุธอาวุธเฮ้ยมาเซลฟี่ เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่นี่เซลฟี่เซลฟี่ได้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 นี่โอ้โหเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยเหรียญมาอยู่กับเราแล้วเจ็บ เฮ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหโดนทุบทีเดียวร่วงเลยทุกคน โอ้โหร่วงเลย ร่วงกันแบบระนาวอะไรเงี้ยนี่เฮ้ยบ้าบเลยอุ้ยมาเลยตรงนี้โอ้เขาเจ็บเหรียญแล้ว โอ้เจ็บเหรียญเจ็บเหรียญเจ็บเหรียญโอ้ได้เหรียญเดียวโอ้ เอ๊ะเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยทีเด็ดก่อนนี่นี่เรียบร้อยได้หนึ่งเหรียญนะครับผมโอ้โหทุกคนเขาอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ร้อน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 เครื่องร้อนโอ้โหไม่รอดว่ะทุกคน ไม่รอดก็แบบ เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวนี่ไง ปลาแซลมอนมาแล้ว อุ้ยนับเวลาแล้วนับเวลาแล้วนับเวลาแล้วเหรียญอยู่กับใคร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยเหรียญอยู่กับใคร เหรียญโอ้ยเหรียญอยู่ฝั่งนี้เยอะ แพ้ไปดีโธ่ เอา ถึงจะแพ้ก็ เชือดเขาเยอะเหมือนกันนะเรานี่ชายเย็นธรรมดาที่ไหนเลยชายเย็นอ๋ออีกแมตช์อีกแมตช์อีกแมตช์ อีกแมตช์ก็แล้วกันแก้มือแก้มือ แก้มือ เอ้ยไปเลยเพื่อไม่การเสียเวลาดาว มา มารอรอคนแป๊บนึง เอาดิ เนี่ยอ๋อ เอาเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  จับเลย จับได้ไหม นี่ เอา กะจะจับเขาโดนเขาจับซะงั้นเลย กะจะจับเขาโดนเขาจับ เฮ้ยอะไรเฮ้ยซ่อมหาอะไรนี่จุบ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 นี่ มา อ่านี่ของจริงมาแล้วได้อะไรได้ซ่อมเออซ่อมก็เอามา นี่แหละ เราจะได้ซ่อมหาอะไรเนี่ยนี่ไง มีคนมาเฮ้ยจุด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 พวกนายเคยเจอซ่อมมหาอะไรไหมซ่อมมหาอะไรไหมพวกนายเคยเจอไหม พวกนายเคยเจอซ่อมซ่อมมหาปลัยไหมพวกนายได้หนึ่งเหรียญทองทุกคนไหนไปไหนอันนั้นไหนไหน ปาระเบิดใส่ตัวเองด้วยอ้าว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  โอ้ยหาอาวุธก่อนทุกคนอาวุธอยู่ไหนวะ ทุกคนนะผมหาอาวุธก่อนนะ อุ้ย โอ้โหอาวุธอาวุธเดี๋ยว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  มานี่มานี่มานี่ เออ เจอแล้วค้อนอุซบ ค้อนอุซบมาไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน นี่โว้ยค้อนอุซบค้อนอุซบเฮ้ยค้อนอุซบเฮ้ย เอ้ยโอ้โห เอาดี เอาดี ไหนอาวุธอะ โอ้อาวุธ อาวุธน้อยมาเดี๋ยวนะ อาวุธน้อยมากตรงนั้น นายไอ้นายนายนาย นาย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 อู้เจ็บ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 เหรียญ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 เฮ้ยเจ็บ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 เหรียญเหรียญเหรียญอู้เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 เจ็บเหรียญ อู้ปืนมาแล้วปืนมาแล้วเฮ้ยเจ็บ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 อู้ปืนกลปืนกลปืนกลเฮ้ยแคตติ้งแคลลิงแคลลิงโอ้ยแคลลิงแคลลิงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยตายตายแคลลิงแล้วโอ้ย โอ้ยอะไรวะ เรียบร้อยบอกแล้วว่าจะตาม เอาดีเอาดีนาย เอาดีเอาดีเอาดีไหนล่ะ ใครเขาโหดกว่ากันเยอะเอาดี โอ้หาหาของกินก่อนทุกคน หาของกินก่อนทุกคน โอ้ยโดนอะไร โอ้โหเหรียญ เหรียญ โอ้โหเหรียญ เหรียญหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหรียญหาย เหรียญหายทุกคน โอ้โห เอ้ยโอ้โห เอ้ยเจ็บเหรียญทุกคนเจ็บเหรียญเจ็บเหรียญ เอ้ย เอ้ยโอ้ โอ้โหอะไรเนี่ย ระเบิดใครเนี่ย ระเบิดลงหัวแบบรัวเดี๋ยว ดูแน่ดูแน่ ดูแน่ เรียบร้อยยังไงล่ะ บอกแล้วว่าก็ เก็บเหรียญ เอาดีเอาดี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  ลวงไหมเออเก็บเหรียญทุกคน เออเก็บเหรียญเก็บเหรียญเด้อ เดี๋ยว โอ้เราไม่มีอาวุธเลย
Boomerang!
เราไม่มีอาวุธ ไหนอะ สีแดงวันไหนหมด ปุ๊บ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 
Vanquish you on behalf of the stars.
โอ้โดนดูดอ้าวชนะจ้า อ้าว ชนะก็ยังขึ้นแท่น สังหารได้เยอะที่สุดอีกโอ้โหเอาเรื่องเลยตายแค่เอ้ยชายเย็นชายเย็นก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย กดไลค์ให้ทุกคนเลยกดไปกดไปกดไม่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 นี่ โอเคครับผมสำหรับใครที่เข้ามาก็ขอขอบคุณขอบใจนะครับผมจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ บ๊ายบาย